สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำในส่วนของตัว mail merge กันนะครับ แต่ว่าใช้ของ Google Doc เนาะไม่ใช่ใช้ Microsoft Office นะครับ ก็จะเป็น Google Doc แล้วก็ Google Form นะครับ แล้วก็ Sheet เนาะแล้วก็จะทำออกมาเป็น สมมุติว่าเราจะทำใบประกาศนะครับ ให้กับนักเรียนนะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูเนาะก็จะมีรูปแบบใบประกาศนะครับ แบบนี้เนาะแล้วก็มีถ้าสมมุติว่าเราปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขามีคนที่เข้าเรียนเยอะๆนะครับเขาก็จะออกใบประกาศมาให้เนาะหลักสูตรนั้นหลักสูตรนี้นะครับ ของผมก็ทำเหมือนกันเนาะ ในกรณีที่ลูกค้านะครับต้องการหรือว่านักเรียนเนี่ยต้องการใบประกาศนะแต่ว่าลงทะเบียนมาเนี่ยเป็นพันคนเป็นร้อยคนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เราต้องออกใบประกาศให้นะครับ ไอ้คันจะออกเองทีละอันนะครับ ก็จะลำบากเนาะดังนั้นนะครับ ก็เลยใช้วิธีง่ายๆนะครับ ก็ทำแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ ทำให้ดูตั้งแต่ฟอร์มนะครับ แล้วก็ Export มาแล้วก็ทำยังไงนะครับ ขั้นตอนยังไง เดี๋ยวทำให้ดูเลยเนาะอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว Canva นะครับ ที่ออกมาเป็นในส่วนของตัว Certificate นะครับ เราก็จะเอาภาพตรงนี้นะครับไปเป็นภาพพื้นหลังก่อนเนาะตรงนี้เนี่ยมันเป็นกลุ่มกันนะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็ยกเลิกการจัดกลุ่มเนาะเพื่อที่เราจะใส่ชื่อของเขาไปตรงนี้เนาะแบบนี้เนาะเพราะว่าเป็นหลักสูตรเดียวกันนะครับ ถ้ามีผู้เข้าอบรมประมาณ 2,000 คนอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้ามาทำทีละอันก็เหนื่อยนะครับ ดังนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ใส่รายละเอียดของเราไปเนาะตรงนี้น่าจะทำได้นะ จากนั้นนะครับผมจะทำการ Copy ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไปเป็นพื้นหลังนะมาดูขั้นตอนกันเลย ผมกดไปที่แชร์นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดมาเนาะ ตรงนี้เลือกเป็น PNG นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดมานะ เขาก็จะให้เราทำการเซฟนะครับ ในส่วนของตัวภาพพื้นหลังตรงนี้นะครับ ที่เราจะเอาไปใช้เนาะอ้าวเซฟไปแล้วเซฟที่ไหนเนี่ย <laughs> แสดงในโฟลเดอร์ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะ อ๋อโอเคเซฟไปที่เดสก์ท็อปนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วผมก็ปิดไปเนาะ โอเค แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการสร้างกันเลยเนาะอย่างแรกนะครับ ก็ทำการสร้างในส่วนของตัวโฟลเดอร์ใหม่ก่อนเนาะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยไฟล์มันจะปนกันนะ เราก็บอกว่าเป็น mail merge นะ หรือว่าเป็น Certificate หรือว่าชื่ออะไรก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กดสร้างไปเนาะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ของเราเนาะเราจะเริ่มทำการสร้างฟอร์มก่อนนะ ฟอร์มเนี่ยก็คือให้ทางผู้ที่สนใจเรียนนะครับ เข้ามาลงทะเบียนเรียนกับเราเนาะ เราก็ไปที่สร้างใหม่นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Google Form นะครับ แบบนี้นะ จากนั้นนะครับก็ให้เราทำการสร้างฟอร์มได้เลยนะ ในช่องของผมนะครับก็จะมีอยู่เนาะ เริ่มไปเลย ถ้าใครไม่เคยทำมาก่อนนะ ในช่องผมมีวิดีโอสอนอยู่นะครับ ฟอร์ม อบรม อบรมนะครับ การ สร้างเว็บไซต์ ฟรี อบรมการสร้างเว็บไซต์ฟรีนะครับของ fairdeenetwork.com นะสมมุติว่าอันที่ผมจะถามนะครับผมก็จะเป็นชื่อนะผมก็เลือกเป็นคำตอบสั้นๆนะครับชื่อนามสกุลนะครับตรงนี้ผมก็เขียนไปเลย ชื่อ แล้วก็ นามสกุลนะครับแบบนี้เนาะแล้วก็ต่อไปนะครับก็ผมก็จะทำการ มีข้อมูลอะไรให้เขากรอกมั่งก็จะมีอีเมลนะครับ อีเมลนะครับแล้วก็จะเป็นเบอร์โทรนะ สมมุติว่าผมทำแค่นี้นะครับ3อันเนาะก็จะเป็นชื่ออีเมลแล้วก็เป็นเบอร์โทรนะครับแบบนี้เนาะในกรณีที่เราต้องการข้อมูลมากกว่านี้ก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าในส่วนของตัว Certificate หรือว่าใบรับรองของเรานะครับก็จะใส่แค่ชื่ออย่างเดียวนะโอเคได้แล้วนะครับเสร็จตรงนี้นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวตรงนี้นะครับการตอบกลับนะครับ ก็ให้มาคลิกตรงนี้นะครับเป็นสร้างเป็น Spreadsheet ครับสร้าง Spreadsheet ใหม่นะครับก็บอกว่า รายชื่อผู้ เข้า อบรม แบบนี้นะครับ แล้วก็กดสร้างไปนะครับตึ้ง เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือสร้างไปแล้วนะครับเขาก็จะไปทำการสร้างในส่วนของตัวรายชื่อผู้เข้าอบรมให้นะก็จะมีในส่วนของตัว time stamp หรือประทับเวลาให้นะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลอีเมลแล้วก็เป็นเบอร์โทรเนาะ ตรงนี้นะครับเราก็มาที่ในส่วนของตัวเครื่องมือนะครับแล้วก็กดการแจ้งเตือนนะในกรณีที่มีคน ลงทะเบียนมานะครับก็ให้เขาทำการส่ง มีผู้ใช้ส่งฟอร์มนะครับก็คือให้เขาส่งมาให้เราเลยนะแล้วก็ส่งมาทันทีนะครับแบบนี้เนาะ โอเคก็กดบันทึกไปนะครับ เรียบร้อยอันนี้ก็กดเสร็จสิ้นไปนะครับอันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนนี้เนาะจากนั้นนะครับฟอร์มเนี่ยเขาก็จะไม่มีใครตอบเลยเนาะแล้วก็ไปดูในส่วนของการตั้งค่ากันนะครับอะไรแบบนี้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยการตั้งค่าแบบเดิมก็สามารถใช้งานได้นะสมมุติว่าผมไปที่คำถามนะครับแบบนี้เนาะ แล้วเราเนี่ยต้องการจะแชร์นะครับก็กดส่งไปนะครับ กดเป็นลิงก์ไปก็ได้นะครับแล้วก็ย่อ URL ให้สั้นนะครับตรงนี้เราสามารถแชร์ตรงนี้ไปให้คนที่ต้องการลงทะเบียนกรอกได้นะหรือว่าอย่างของผมเองเนี่ยเว็บ Fairy Network เนี่ยก็มีนะครับใครที่สนใจเรียนทำเว็บฟรีนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานได้สมมุติว่าผมเลือกอันนี้นะครับคัดลอกไปเนาะแล้วก็กดปิดไปเนาะ แล้วลองเปิดดูนะครับแบบนี้ วางแล้วไปนะครับ เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เรากรอกนะสมมติว่าผมกรอกชื่อไปเลยนะครับ worawut ch ประดิษฐ์ นะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ ก็เบอร์โทร แบบนี้นะครับ แล้วก็กดส่งไปนะครับ ตึ้ง เรียบร้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยในฟอร์มในส่วนของตัวรายชื่อนะครับ เขาก็จะเข้ามาแล้วเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามีเยอะก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกังวลเนาะ เช่นสมมุติว่าเราทำการจัดอบรมไปแล้วนะครับ แล้วก็มีคนเข้ามาอบรมเยอะแยะเดี๋ยวส่งคำตอบเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชื่อของลูกชายแล้วกันนะครับ อุ้ยพิมพ์ผิด <laughs> แบบนี้นะครับ ก็กดส่งไปนะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะมีในส่วนของตัวรายชื่อเพิ่มมาสมมุติว่าทำไว้แค่2อันก็พอเนาะ เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับ <laughs> ในส่วนของตัวฟอร์มเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าในส่วนของฟอร์มเนี่ยเราสามารถปรับแต่งได้หมดเลยเนาะ อยากจะเพิ่มอันนั้นเพิ่มอันนี้เนี่ยสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ใส่ไปได้เลย ใครทำไม่ได้ แจ้งมาได้นะครับ เดี๋ยวทำวิดีโอไว้ให้ดูนะ <laughs> โอเค ได้แบบนี้แล้วนะครับ ได้รายชื่อแล้วเนาะ ต่อไปนะครับเราก็จะใช้นะครับในส่วนของตัวรายชื่อตรงนี้นะครับ เป็นในส่วนของตัวข้อมูลที่จะเอาไปทำ mail merge นะ ก่อนที่จะไปอันอื่นนะครับ เดี๋ยวลอง refresh ดูซิ ไปที่ไดรฟ์ของฉันนะครับ certificate นะครับ ก็จะมี2อันแล้วเนาะ อีกอันนึงนะครับที่เราจะทำในส่วนของตัว certificate หรือว่าเป็นใบ Cer ให้กับลูกค้านะครับ หรือว่าคนที่มาเรียนเนาะ เราก็ไปทำการเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Google Drive ไอ้ Google Doc นะครับ ตรงนี้เอกสารเนาะ แบบนี้เอกสารเปล่านะครับ เลือกไปเลย ย้ายหน่อย ย้ายหน่อย ตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัวรูปแบบนะครับ เราก็ไปทำการแก้ไขนะครับ นี่ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ การตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเลือกเป็นแนวนอนเนาะ เพราะว่าภาพที่เราเอามาเนี่ยมันเป็นแนวนอนเนาะ แล้วก็กดตกลงไปนะครับ แบบนี้เนาะ จากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับทำการนะครับแทรกนะครับ ในส่วนของตัวพื้นหลังนะครับ ลายน้ำนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็เราทำการเลือกรูปของเราขึ้นมาเลยนะ ก็ไปเรียกดูนะครับ ของผมเนี่ยเซฟไว้ที่ Desktop เนาะ Desktop นี่ตัวนี้นะครับ เจอแล้วกด Open ไปนะครับ แบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะทำการแทรกในส่วนของตัวพื้นหลังมาให้นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าต้องการให้มันเข้มเลยนะ ก็เอาคำว่าจางออกนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็ตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันยังแบบว่าไม่อยู่ตรงกลางนะครับ มันยังไม่อยู่ตรงกลางกระดาษ มันอยู่ตรงกลางกระดาษแล้วแต่มันไม่เต็มเห็นไหมครับ โอเค ถ้างั้นเนี่ยเราเลือกรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ แบบนี้ แล้วก็ตำแหน่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้สามารถปรับได้นะครับ ว่าขนาดเนี่ยจะให้เป็นแบบไหนนะครับ ผมเอาให้เต็มเลยนะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ ก็จะเต็มเป็นกระดาษ1แผ่นแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษเต็มแผ่นแล้วนะครับ ผมเอาให้มันกว้างๆหน่อย โอเค ได้แล้วนะครับ เรียบร้อยแบบนี้เนาะ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็ทำการ ปิดตรงนี้ไปนะครับ นี่ได้แล้วเนาะ แล้วเราก็มาทำการเลือกนะครับ ตรงนี้ อันนี้กดเสร็จสิ้นไปนะ โอเค จากนั้นนะครับ ก็ตรงนี้ก็ปิดนะครับได้แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาทำการใส่ในส่วนของตัวเนื้อหากันนะครับ จะสังเกต cursor เขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็จัดให้เขาเป็นตรงกลางนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็เลื่อนมานะครับ ตรงในส่วนของตัวชื่อนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการพิมพ์นะครับ ไปนะครับ เป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็ใส่คำว่า name ไปนะครับ แบบนี้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยเราสามารถปรับตัวอักษรได้นะครับ เป็นฟอนต์ตามที่เราต้องการเลยนะ ถ้ามันมีนะ <laughs> ผมเลือกเป็น สารบัญนะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็เป็นสารบัญแบบไหนดีนะ สารบัญ เป็น ปานกลางนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็ให้ตัวหนังสือใหญ่หน่อยนะครับ ตึ๊ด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 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับ โอเค ตรงนี้เนี่ยมันต่ำไปหน่อยนะครับ ก็ลบออก1อันนะตรงนี้ก็ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเอกสารของเราเนาะ เราตั้งชื่อหน่อยนะครับ ว่าเป็น certificate นะครับ cer certificate แบบนี้นะครับ พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกผมก็ไม่รู้แหละ <laughs> ผมถือว่าโอเคละ ก็เป็นชื่อแบบนี้นะครับได้แล้ว จากนั้นนะครับก็ให้กลับมาที่ตัว Google Sheet ของเรานะ มาที่ Google Sheet ของเรานะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ส่วนขยายนะครับ แล้วก็ไปที่ส่วนเสริมนะครับ ไปกดดาวน์โหลดส่วนเสริมนะครับ แบบนี้ เขาก็แสดงส่วนเสริมนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ แต่ว่าที่เราจะใช้กันนะครับ ก็คือในส่วนของตัว Auto Class แบบนี้นะครับ อ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ คนดาวน์โหลดเยอะมากนะ 10 ล้านคนบวกนะ ก็กดไปเลยนะครับ แบบนี้ นะครับ เราก็ทำการติดตั้งไปนะครับ ก็ต่อไปนะครับ เสียงรถเยอะหน่อยนะครับ พอดีห้องนี้เนี่ยไม่ได้ปิด โอเคนะครับเขาก็จะบอกข้อกำหนดอันนั้นอันนี้เยอะแยะเราก็อนุญาตไปเพราะว่าเราต้องการใช้ของฟรีนะครับ แล้วมันก็ดีด้วยนะครับโอเคก็เสร็จสิ้นไปนะครับอันนี้ก็กดเรียบร้อยแล้วก็กดปิดไปนะครับจากนั้นนะครับเราก็มาในส่วนของตัวส่วนขยายอีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาแล้วนะครับ AutoCAD เนี่ยเห็นไหมครับแล้วก็กด Open นะครับนี่แบบนี้ กำลังทำงานนะครับ โอเคในหน้านี้นะครับเขาก็จะให้เราทำการตั้งค่าต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะนี่ให้ start new job กดไปเลยนะครับ ทำง่ายมากนะครับผมว่าดีไม่ดีง่ายกว่าในส่วนของตัว mail merge ปกติอีก <laughs> ตรงนี้นะครับก็ job name เนี่ยเราเลือกเป็นอะไรนะ เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับโอเค create cert นะครับแบบนี้เนาะแล้วก็กด next ไปนะครับ จากนั้นนะครับเขาก็ให้เราเลือกชุด template นะครับเราก็เลือก from drive นะครับ ก็เป็น template ก็คืออันที่เราเพิ่งสร้างไว้ตะกี้นี้นะครับเนี่ย certificate เนี่ยตรงนี้นะครับก็กดไปนะแล้วก็กด select ไปนะครับเรียบร้อยแล้วก็กด next ไป คอยเขาแป๊บหนึ่งนะครับเขาก็จะไปทำงานให้เรานะ อ่ะได้แล้วนะครับตรงนี้ก็ชุดตึ๊ดๆมา certificate แล้วกด next ไปนะครับแบบนี้ จากนั้นนะครับเขาก็บอกว่าในส่วนของตัว tag name ที่เราใส่ไว้ใน certificate นะครับที่ผมเพิ่งพิมพ์ไปเนาะ เราเนี่ยต้องการให้มัน map กับคอลัมน์อะไรนะครับซึ่งมันก็คือชื่อนามสกุลนั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมครับชื่อนามสกุลตรงนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กด next ไปนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ โอเค จากนั้นนะครับก็ให้เราทำการตั้งชื่อนะครับ file name ไปนะซึ่งมันจะเป็นชื่ออัตโนมัตินะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะใช้งานนะครับเนี่ยเขาบอกว่าให้พิมพ์แบบนี้นะจ๊ะ เนี่ยแท็กนะครับก็เหมือนกันเนาะแล้วก็พิมพ์ตึ้งๆ แล้วก็ตึ้งๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมจะเอาชื่อนามสกุลมาใส่นะผมก็พิมพ์ไปเลยชื่อนะครับ ชื่อ แล้วก็วรรคนะครับนามสกุล อันนี้แล้วแต่เลยนะครับว่าของเราตั้งชื่อไว้เป็นอะไรเนาะถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ง่ายหน่อยเป็นภาษาไทยก็ต้องพิมพ์กันให้ถูกนะครับ <laughs> ไทที่จะออกไปนะครับผมเลือกเป็น PDF เนาะแล้วก็เลือกเป็น multiple output นะครับแล้วก็กด next ไปนะครับ โอเคชุด folder มันก็คือ certificate มันเลือกมาอยู่แล้วนะครับกด next ไปนะครับแบบนี้เนาะ additional ไหมไม่อะก็กด next ไปนะครับเสร็จแล้วก็ถ้ามี condition หรือว่าเงื่อนไขเพิ่มเติมก็เพิ่มไปนะครับตรงนี้ไม่ต้องนะไม่มีก็เลย ไม่แชร์ด้วยนะครับตรงนี้ก็กด next ไปนะครับ run from trigger บอก yes นะครับ โอเค คอยเขาแป๊บหนึ่งนะ ในกรณีถ้าสมมุติว่ามีคนส่งเข้ามาเขาก็จะสร้างให้เลยนะ โอเค ก็กด save นะครับ แบบนี้ จะไปกด back ไม่ได้นะ กด back ก็กลับไปแก้ใหม่นะครับ อ่ะพอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ก็ง่ายๆเลยเราก็กด play ไปนะครับ แบบนี้ เขาก็จะไปทำการสร้างในส่วนของตัวใบ Cer ให้เราแล้วนะครับ ง่ายมาก มีเป็นหมื่นคนก็สบายนะครับ ไม่มีปัญหา ออก Cer ได้ทุกคนนะครับได้แล้ว คอยแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงเวลานี้ก็ให้ไป นั่งเล่นนะครับ <laughs> เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เสร็จแล้วก็กดปิดไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถมาดูได้นะครับ เนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าให้ดูได้นะ กดตรงนี้ดูได้เลยนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ ดูได้เลยเนาะ หรือว่าเราจะไปดูที่ไดร์ของเราก็ได้ครับ ลอง refresh ดูนะครับ เขาทำการสร้างมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูสักอันหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้เป็น mail merge แบบนี้ได้แล้วนะครับ ก็เอาไปใช้อะไรได้เยอะแยะเลยเนาะอ่ะตรงนี้มี 2 อันเนาะ ในกรณีที่สมมุติว่าผมนะครับ มีคนกด ส่งฟอร์มนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมกดไปดูอีกรอบหนึ่งนะ ลองกรอกข้อมูลให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ คัดลอกนะครับ ปิดป้าย วาง โอเค ถ้าสมมติว่ามีคนเข้ามาอบรมอีกนะครับ เช่น สมชายนะครับ ใจดีนะครับ อีเมลก็ somchai somchai99999@gmail.com นะครับ แล้วก็เบอร์โทร 089999ตึ๊ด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 อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าไปถูกกับของใครก็ขอโทษทีนะครับ โอเค กดส่งไปนะครับ ปึ้ง เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีทำการส่งไปให้แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มของเรากันนะ ลอง refresh ดูนะครับ สร้างมาให้แล้วเห็นไหมครับ คุณสมชายใจดี เห็นไหมครับ สร้างให้ auto เลยนะครับ ในกรณีที่มีคนแบบส่งฟอร์มเข้ามาใหม่นะ เขาก็สร้างให้เลยนะครับ สบายไหมครับ ผมว่าดีนะ แล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปดูในพวกของ Cer นะครับ เราต้องการเปลี่ยนอะไรเนี่ย ก็ยังสามารถเปลี่ยนได้เนาะ โอ้ ดีสุดๆไปเลยนะครับ มาตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีบอกให้นะครับว่าเก็บอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็ link to file ไปที่ไหนนะครับ ตรงนี้เราก็มาตรวจสอบได้นะ ในกรณีที่แบบว่าโหอยากจะให้ส่งให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้เนาะ โอเค ก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่แบบว่าอบรมเนาะ แล้วก็ต้องการออกใบ Cer นะครับ ให้กับคนเยอะๆนะครับ ต้องการทำ mail merge ในส่วนของตัว Google Drive นะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยใช้งานง่ายมาก แล้วก็ตัว Add-on ก็เป็นของฟรีนะครับ ใช้งานง่าย มาดูการตั้งค่าที่ผมทำได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามก็สอบถามมานะครับ บางอันผมก็ไม่เคยใช้ ก็เดี๋ยวจะมาลองใช้ให้ดูนะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันนะอ้อฝากนิดนึงนะครับ ใครที่ต้องการเรียนคอร์สทำเว็บฟรีนะ มาที่เว็บนี้นะครับ Fairdee Network นะ fairdeenetwork.com นะครับ แบบนี้เนาะ ต้องการเรียนทำเว็บด้วย WordPress ฟรีนะครับ สามารถเรียนที่เว็บนี้ได้นะครับ ผมมีกลุ่มสอนอยู่เนาะ ไปที่บทความนะครับ แล้วก็คอร์สสอนทำเว็บไซต์นะครับ อันนี้นะครับ ก็จะมีวิธีการเข้าเรียนฟรีอยู่นะครับ ก็คือปกติถ้าใครมีรถอยู่แล้วเนี่ย สามารถซื้อประกันของตัวเองได้นะครับ ก็ถ้าซื้อของตัวเองเลยเนี่ย ก็จะได้รับส่วนลดนะครับ ตรงนี้เนี่ยใครเป็นนายหน้าอยู่แล้วนะครับ เอาไปขายก็สามารถขายได้เนาะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีกลุ่มที่เราเรียนอยู่นะครับ แล้วก็จะมีวิดีโอแนะนำเนาะ วิดีโอแนะนำอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเนื้อหาต่างๆนะครับ ก็มีมากกว่านี้นะครับในกลุ่มนะครับ แล้วก็อยากเรียนนะครับก็จะมี 2 แบบนะครับ ก็คือเป็นจ่ายค่าคอร์สเรียนเลยนะครับ หรืออีกอันหนึงก็คือสมัครสมาชิกกับทาง Fairdee Network นะครับ ตรงนี้นะ เนี่ยกดคลิกเข้าไปนะครับ แบบนี้เนาะ ก็จะให้สมัครสมาชิกนะครับ เนี่ยก็กรอกข้อมูลต่างๆไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถสมัครได้ฟรีนะครับ แล้วก็ได้รับส่วนลดด้วยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่จะใช้งานในส่วนของตัว Google Drive นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มนะ เป็น Google Sheet นะครับ แล้วก็เป็น Google Doc นะ ก็สามารถทำ mail merge แบบนี้ได้นะครับ ง่ายๆเลยเนาะ ขอบคุณนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กด